ลมหนาวยังไม่สั่งลาสงกรานต์นะครับ หลังจากที่มาเมื่อคืน ตอนเย็นวันนี้ก็โปรยมาเบาๆเรื่อยๆเอื่อยๆแต่ก็เบามากเลยนะครับ ใบมะพร้าวยอดมะพร้าวนี่ไม่ไหวติงเลย แต่ก็จุฬาเหินฟ้าชายเขื่อนภูกระแตก็ทดสอบดูแล้ว ก็ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ปล่อยขึ้นไป ก็น่าจะอยู่ความสูงประมาณไม่น้อยกว่า100 กว่าเมตรแหละครับ เพราะว่าเชือกยาวประมาณ180 เมตรนะครับ ตอนนี้ นี่ลมเบามากๆเลยนะครับ แจ้งการนะครับ คนรักว่าวทุกกลุ่มทุกที่นะครับ จุฬาเหินฟ้าชายเขื่อนภูกระแตอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี ยัง ขึ้นทำการนะครับ ลมหนาวยังไม่สั่งลาสงกรานต์นะครับ ยังมีนิดๆนะครับ